สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
แชร์ความสุขด้วยเสียงเพลง วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศเบื้องหลังการลงเสียงเพลง
Let's go.
ขี้ไก่โป ของเจมส์บอนไซ ซึ่งน้องเจมส์บอนไซศิลปินในค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปชมบรรยากาศการลงเสียงด้วยกัน พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับมาที่ Workpoint Studio นะครับผมมื้อนี้เจมส์บอนมีลงเสียงนะครับผมกับยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับเป็นเพลงแรกนะครับผมในสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ Workpoint หนีมาแล้วฮะกะ รอตรวจ เอ ที เค นะครับอันนั้นขาวๆก็ลดลุงหม่ำนะครับลุงหม่ำมาถึงแล้วนะครับเศร้าเติบอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้มาถึงนะครับเรามีคิวใส่เสียงสิบโมงเขาก็เดินขึ้นมาปุ๊บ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 เดินเดินเดินตามไปก็จะมีพี่ทีมงานมารับนะครับแล้วก็เดินขึ้นค่ายไปเลยนะครับยางยางยางขึ้นไปด้วยพี่น้องยางไปน้ำเขาเด้ยางต่อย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 อ้าวจ๊ะเอ๊ะอ้าว อันนี้คือผู้ติดตามนะครับลุงหม่ำนั่นเองนะครับผมหลายผู้หลายคนอันนี้ก็จะเป็นห้องอาร์ตอ่าวมาแล้วมาแล้วบรรยากาศตอนนี้กำลังตึงเครียดนะครับผมทั้งซ้อมไปนำทั้งเอาจริงทั้งเอาจริงไปนำเล่นหัวไปนำมือนี่ก็ลี่แหลกหลายครับก็เลยบอกกดดันลุงหม่ำค่อนข้างที่จะละเอียดละออมากนะครับผมในแต่ละคำในแต่ละถ่วงทำนองออกแบบการร้องให้เฮาหลายเติบนะครับบ่คิดบ่ฝันนะครับผมจากเด็กบ้านนอกนะครับผู้หนึ่งจะมาเจอระดับซุปตาในตำนานนะครับบ่คิดบ่ฝันอีหลีพี่น้องทั้งร้องไปทั้งเก่งไปนะครับผมอันนี้ก็เฮ็ดเต็มที่แล้วนะครับก็ดีไซน์การร้องไปเอาบัดนี้เอาจริงทีนี้เอาเริ่มแล้วบัดนี้บิวบิวอารมณ์มาบิวบิวบิวอ่าอารมณ์มานะครับถ้อยคัดถ้อยชัดถ้อยครับ <laughs> เป่าผิดไปตื่นเต้นหลายพี่น้องเอ้ยจังได้ก็ตามแต่นะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามเจมส์บอนนะครับผมในสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดในเครือของ Workpoint Entertainment ด้วยนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับหนึ่งซิงเกิลนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนำนะครับมีบอสหม่ำนะครับมีลุงหม่ำมาคุมถือว่าเป็นเกียรติแห้งนะครับสำหรับเด็กบ้านนอกบ้านนอกผู้หนึ่งเนาะอ่ะพี่น้องจะปล่อยวันใดจะปล่อยมือใดนะครับผมเดี๋ยวบอนสิมาประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะครับอ่ะร้องไปเด้เพิ่นได้อารมณ์เด้หันเพิ่นได้อารมณ์ผุนเพิ่นรับตาร้องปุ้ยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับผมบอสหม่ำก็กลับแล้วนะครับเป็นไทยแล้วพนาเพิ่นว่าแล้วว่าผัวผัวผัวเห็นบ่เห็นบ่เราเต้นไปน้ำเบิดแล้วมีความสุขเสร็จสักทีนะครับอ้าวอันนี้ก็เป็นภาพเล็กๆน้อยๆนะครับผมในบรรยากาศในห้องอัดนะครับผมสุดท้ายฝากติดตามผลงานของเจมส์บอนนะครับผมแล้วก็ลุงหม่ำน้ำเด้อ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย